สวัสดีครับทุกคนอยู่กับช่อง IAMPON นะครับกับเกม Internet Cafe Simulator 2 นะครับจาก part ที่แล้วครับที่ร้านผมเนี่ยได้ล้มละลายลงนะครับไม่รู้ว่าเกิดจากสาเหตุอะไรก็คือร้านผมเนี่ยอยู่ดีๆตื่นขึ้นมาไม่เหลือเงินสักบาทครับไม่เหลือของในร้านสักชิ้นไม่รู้เกิดอะไรขึ้นมีคนมายกเขาร้านผมจนร้านผมเจ๊งล้มละลายจำได้ว่าครั้งที่แล้วเนี่ยเหลือแอร์ให้ผมแค่ตัวเดียวเท่านั้นมันทำให้ผมแบบโอ้โห คือจริงๆแล้วมันหมดกำลังใจไปแล้วนะครับแต่ว่าด้วยแบบ ใจฮึดสู้ครับชีวิตต้องไปต่อฮะผมก็เลยต้องนั่งปั้นนะครับจากการที่มีแอร์อยู่เครื่องเดียวต้องมานั่งซื้อคอมเก็บมาใหม่คือผมก็ใช้เวลานะครับปั้นขึ้นมาใหม่แล้วจากที่มันแบบโอ้โหชีวิตคือดับไปแล้วครับกลับมาพลิกฟื้นอีกครั้งหนึ่ง <laughs> ชีวิตในเกมนี้มันทุลักทุเลนะครับมีหลายคนถ้าเกิดมีใครเล่นเกมนี้แล้วเจอเหตุการณ์แบบผมถูกยกเค้าล้มละลายก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับจะได้รู้ว่ามีเพื่อนอยู่ โอ้ไม่รู้ว่าเกมนี้มันจะมีแบบนี้ด้วยนะฮะเดี๋ยวเราไปต่อกับวันนี้ครับที่ผมได้ ไปปลุกปั้นนะครับเก็บเงินแล้วก็เข้ามาแบบเอามาปั้นใน part นี้ผมซื้อคอมนะครับซื้อตู้เกมซื้ออะไรมาให้มันเหมือนเดิมแล้วนะครับจากร้านที่ล้มละลายกลายมาเป็นร้านที่มีคอมมีตู้เกมเหมือนเดิมแล้วเดี๋ยววันนี้จะตามไปดูกันครับว่าจะต้องทำอะไรกันบ้างก่อนอื่นเลยครับภารกิจสำคัญ <laughs> ให้อาหารภรรยาครับกินข้าวเยอะๆเลยนะวันนี้กินเต็มที่เลยพี่เลี้ยงวันนี้พี่รวยนะครับพี่ไปเก็บตังค์มาแล้วน้องกินเยอะๆเลยนะไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเดี๋ยวเราจะมีลูกด้วยกันในอนาคตนะครับยังไงก็ดูแลตัวเองด้วย <laughs> เราไปร้านคาเฟ่ของเราก่อนครับไปชั้นหนึ่งเลย กว่าจะไปปั้นหาเงินมาได้น้ำตาเป็นสายเลือดเลยครับนั่งอยู่หลายชั่วโมงจนกว่าจะเก็บตังค์มาทุกอย่างมันให้ครบเหมือนเดิมได้ นี่ครับวันนี้ก็มี quest กับลุงคนใหม่ ลุงบอกว่าให้ทำอะไรเอ่ย เอา USB ไปใส่ที่ไหนสักที่ Hand over the USB drive to the man in the white เดี๋ยวร้านนี้ยังไม่ได้มาดูเลยเดี๋ยวต้องมาดูสักหน่อยละ นี่คุยกับ quest ของลุงขี้เมาเขาบอกให้ผมระเบิดร้านอีกแล้ว เขาบอกให้ผมระเบิดร้านอีกแล้วนะครับ โอ้โห ระเบิดรอบที่สองแล้วนะเนี่ยลุงใจร้ายอย่างนี้แหละครับ <laughs> โอ้โหนี่คือร้านพังไปแล้วพังอีกรอบนะ นี่ครับร้านเรานี่เปิดมาปึ๊บโอ้โหเฟี้ยวนี่ครับซื้อตู้เกมอะไรมาเรียบร้อยนะครับ มันอาจจะต้องมาจัดร้านกันนิดนึงนะฮะตอนเช้านี่ร้านเปิดมาโอ้โหนี่ครับผมไปไล่ซื้อคอมซื้อตู้เกมมาโอ้โหร้านผมเป็นอะไรเนี่ย คอมพังหมดเลย นี่ครับครบเรียบร้อย โหตื่นมาแป๊บเดียวพลังงานจะหมดแล้วเหรอเดี๋ยวขออัปเกรด พลังงานสักนิดนึงนะฮะ นี่ดีกว่า จะได้ไม่ต้องง่วงนอนบ่อยๆ นี่อัปเกรดร้านของเรา อัพคิวให้ครบถ้วนครับ เปิดคอมกันต่ออ้าวไฟยังไม่เปิด <laughs> โอ้โห จะเปิดโดยไม่ต้องใช้ไฟซะแล้ว จะเปิดโดยจิตสัมผัสซะแล้วอ่ะเราอ่ะ ครับ หลังจากที่หาเงินแล้วก็เราต้องพัฒนาร้านกันต่อ มีอะไรอีกหลายๆอย่างเลยครับให้เราทำยังไม่ได้ไปดูการแข่งม้ายังไม่ได้ซื้อเครื่องคอนโซลเลยนะโอ้โหนี่มีบิลต้องเช็คบิลก่อนเลยตื่นเช้ามาไม่ได้เลย เดี๋ยวบริการหายครับสำคัญนะตรงนี้ครับเปิดร้านเลยดีไหมเปิดร้านเลยดีกว่าหาลูกค้าหาเงินแล้วก็ ซื้อของมาเพิ่ม เดี๋ยววันนี้ผมขออัปเกรดร้านนิดนึงนะครับโอ้โหกว่าจะเก็บเงินมาได้แต่ละบาทนี่น้ำตาแทบจะไหล <laughs> โอ้ยเดี๋ยวขอพัฒนาร้านเลยแล้วกันนะครับบายขยายร้านไปเลย ขยายชั้น2ไปเลยดีกว่าครับ โอ้โหเงินเราเก็บมาเยอะแยะ แล้วก็ที่บล็อก โอ speaker เหรอเอาซื้อเลยแล้วกันฮอทดอกหน้าร้าน นี่ครับซื้อเลยแล้วกัน นี่อะไรเอ่ย speaker system อ่ะผมซื้อให้หมด ซื้อ โอ้โหนี่แพงแล้วเนี่ยเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงนะครับ เฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ยเลดไฟเหรอ ไฟอะไรเอ่ย เฮ้ยเฟี้ยวอ่ะ นี่อยากได้อ่ะไฟอะไรเอ่ย ไฟอะไร เดี๋ยวต้องไปดูนะครับมันเป็นไฟอะไร กดไปก่อนครับโอ้โหอันนี้อะไรเนี่ย computer case เอ้ยผมใช้อันนี้อยู่นะมันช่วยให้มีอะไรเอ่ยกดไปเลยแล้วกันครับมันจะได้เฟี้ยวๆใช่ไหมอ่ะกดเลยผมชอบอยู่แล้วความเฟี้ยวโอ้โหเมาส์มีอัปเกรดเมาส์ด้วยอ่ะเฮ้ยขอขึ้นไปดูชั้น2ก่อนร้านเราเป็นยังไงบ้างชั้น2ครับขอบคุณครับลูกค้าโอกาสหน้าเชิญใหม่ครับ โอ้โหนี่ ชั้น2เราโอ้โหมีชั้น2แล้ว ว่างด้วยครับ อย่างนี้ก็ต้องซื้อเครื่องอะไรมาวางซะแล้วจัด เครื่องเฟี้ยวๆมาให้ลูกค้าขอเป็นเครื่องคอนโซลเลยดีกว่า ขอแบบเจ๋งๆให้ลูกค้าเลยดีกว่าเนาะ โต๊ะ VR เอ้ยโต๊ะ VR เฟี้ยวอันนี้1 2 3อันโต๊ะ VR 3อันไปเลยเครื่อง VR แพงเหมือนกันนะเนี่ย1,500เลยเหรอจัดไป3อัน ไอตัวที่เล่นเครื่องเล่น VR ใช่ไหมอุ้ยอันละ1,000 กว่าบาท1 2 3 4 5 6โอ้โห 13,000จ่ายครับ 13,000ไม่ธรรมดา โอ้โหโอ้ยโอ้โหใครบิดอะไรอยู่หน้าร้านเสียงแน่นมากโอ้ เดินดูแลลูกค้ากลิ่นอะไรร้านเหม็นหรือเปล่าขอตรวจเช็คนิดนึง โอ้โหชัดเจนเหม็นอับเหม็นหึง โอ้นี่ครับฉีดไปที่เสื้อลูกค้า ดูเหมือนจะมีคนไม่อาบน้ำอ่ะนะ นี่ครับฉีดไปที่ ฉีดใส่เสื้อลูกค้าเลยครับ ฉีดใส่เสื้อลูกค้าเลยฉีด ไม่งั้นนี่กลิ่นอับเหม็นมาก เฮ้ยอูฐมาส่งแล้วอูฐมาส่งแล้ว เดี๋ยวเราออกไปดูหน่อยครับมีของอะไรมาส่งบ้าง ล็อตนี้ร้านเราจะ มีเครื่องคอนโซลแล้ว เฮ้ยนี่วาง โอ้โหฮอทดอกเหรอ โอ้โหฟุบมาถึงรีบฟุบเลยอ่ะแกล้งป่วยหรือเปล่าอุ้ยดูแลฮอทดอกให้พี่เขาหน่อยนะอ๋อมันตอนเย็นครับร้านปิดแล้ว <laughs> เขาไม่ได้อู้นะครับร้านมันปิด ถึงเวลาเขาปิดร้านแล้วเฮ้ยแต่ว่าเมื่อกี้ทำไมมานอนอยู่ตรงนั้นน่ะ ไม่มีบ้านเขามาอยู่ในร้านก่อนก็ได้ครับ โอ้ยทำไมมันอยู่แบบนี้อ่ะ โอ้น่าสงสารเหลือเกินจ้างคนมานอนอยู่แบบนี้เหรอเนี่ยน่าสงสารเราเอาเขาคงอยู่แบบนี้ได้นะครับ เราเอาของเข้าร้านให้หมดเลย เครื่อง VR เครื่อง VR ไว้ตรงไหนดี เครื่อง เครื่องเกมตู้เกมวางตรงนี้ไปก่อนนะครับเพราะว่าข้างหน้าเราจะวางเครื่อง VR แบบเฟี้ยวๆให้ลูกค้าได้เล่นนะครับ สวยจัด ประหลัดบอก เฟี้ยว ลูกค้าจ่ายเงินครับครับขอบคุณครับลูกค้า โอ้โหเสียงแน่นมากนะครับเว้นระยะทางเดินไม่ให้เดินเบียดกันนะครับตรงนี้ ได้แล้ว ตั้งสัก3เครื่องทีนี้แหละ ร้านเราจัดเต็มแล้วครับ วางไปฮะโอ้ย ไม่ต้องมีเคสด้วยนี่หว่าเนอะไออันเนี้ย มันต้องมีเคสด้วย ขอสั่งเคสก่อน ครับอุดมาส่งด่วนเลยจ้า เอ้าเมื่อกี้มีคนเชิดรอฟังเสียงก่อน มีหญิงสาวเชิดเงินในร้านครับ เล่นแล้วไม่ยอมจ่ายมันก็ต้องเป็นแบบนี้ครับชีวิต เมื่อกี้เห็นอูฐวิ่งผ่านนะไปดูของก่อนแล้วกันนะครับโอ้โห มาส่งเร็วเหมือนกันนะเนี่ยเรา เก็บเคส ไปวางเราก็จะได้เครื่อง VR ทั้งหมด3เครื่อง โอ้โหนี่ร้านเราไปได้ดีสุดๆแล้วครับตอนนี้ หลังจากที่ร้านเจ๊งล้มละลาย โอ้โหก็จะมาถึงจุดนี้ได้อีกครั้งหนึ่งนี่ไม่ง่ายนะครับ ชีวิตมันต้องฝ่าฟันอยู่ตลอดครับ นี่มันเกมหนังชีวิตนะไม่ธรรมดาครับ วางปุ๊บอุ้ยได้ยังโอ้โหมีเครื่อง VR แล้วครับ โอ้โหเนี่ยครับโอ้เมื่อกี้นี้เคสวางสลับหัวซะงั้น ได้แล้วนี่ตรงนี้ได้อีกเครื่องหนึ่งครับ โอ้โหนี่ตลาดนี้ตอนนี้เราถือว่าไปได้ดีมากเลยนะเนี่ย ครับเชิญนั่งได้เลยครับลูกค้าร้านเราเป็นกันเองครับ รู้ว่าต้องมีเครื่องเก็บเงินอัตโนมัติต้องมีเครื่องเก็บเงินอัตโนมัติแล้วนะเนี่ยไม่รู้ว่ามันจะมีหรือเปล่านะครับเดี๋ยวต้องลองไปนั่งดูก่อนว่ามันจะมีหรือเปล่าถ้าเกิดมีนี่โอ้โหสุดยอดเลย โอ้โหนี่ครับลูกค้า มาถึงก็โอ้โห เล่นเลย ของใหม่เอี่ยมๆสดๆเลย นี่ครับเล่นอย่างมีความสุขเลยเหมือนจริงไหมฮะ โอ้โหทำหูดับไปแล้วครับไม่ได้ยินแล้วอ๋อ เล่นเสร็จแล้ว เล่นเสร็จพอดีเลย โอเคครับเดี๋ยวขอดูก่อนนะฮะเครื่องเก็บเงินอัตโนมัติ นี่ไหมอันนี้หรือเปล่า ซื้อไปก่อนเลยครับ hand dryer อ๋อ ทำให้แบบเครื่องที่ทำให้มือแห้งเนาะ อันนี้น้ำยาโอเค กระจกห้องน้ำนี่ไง POS device นี่ซื้อเครื่องนี้ไปก่อนเลย พูดถึงผมก็สามารถอัปเกรดตรงนี้ได้หมดแล้วนะขออัพไปก่อนเลยกันนะครับซื้อให้หมดเลยแล้วกัน ซื้อให้หมดเครื่องเป็นขนมปังไมโครเวฟ ซื้อให้หมดโอ้โหหมดเกลี้ยงงั้นไปดูร้านเราหน่อย ครับขอบคุณครับผมโอ้โหนี่เครื่องเตือนแล้วครับ ใครชิงเครื่องมันจะเตือนนะแล้วก็จะมีการเก็บเงินอัตโนมัติหรือเปล่าเดี๋ยวเราคอยดูกันนะครับโอ้โหนี่ ตู้ขนม มีไมโครเวฟมีเครื่องทำกาแฟ แล้วก็เมื่อกี้ซื้ออุปกรณ์ในห้องน้ำมา ทุกอย่างมันดีหมดแล้วนะแต่ห้องน้ำแบบเข้ามาแล้วเห็นขี้ไม่สบายใจคือครั้งที่แล้วนะครับผมอะจากที่ร้านผมเนี่ยล้มละลายไปใช่ไหมไอ้ไม้ถูพื้น นะกับไอ้เครื่องวัดอุณหภูมิมันก็หายไปด้วยครับไม่รู้หายไปไหนหาไม่เจอใครรู้ช่วยบอกด้วยนะครับว่ามันหายไปไหนใครเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ แนะนำผมด้วยว่าเครื่องมือ2ชิ้นนี้มันหายไปไหน ผมขอเปิดดูห้องน้ำก่อน ห้องน้ำอันนี้อันใหม่ครับ ที่ซื้อมาเพิ่ม โอ้โห ทำไมมันขี้กันวะไม่กดกันเลย โอ้ย ขี้ก้อนมันเลอะเลยอย่าให้รู้นะใครมาคิว โอ้ย ครับนี่ฮะการเปิดร้านก็ต้องดูแลให้ครบถ้วนครับในห้องน้ำเราก็ต้องทำความสะอาดให้หมด เดี๋ยวผมขอลองสั่งอาหารมากินหน่อยนะครับว่ามันได้หรือเปล่า โอ้ยกดไม่เป็นอ่ะทำยังไง <laughs> โอ้ยพลังงานหมด เดี๋ยวผมต้องกลับไปนอนก่อนเพื่อชาร์จแบต ตัวเองร้านเปิดไว้อย่างนี้เลยแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวมันก็ต้อง คิดตังเองอะไรเองใช่ไหม ขอไปนอนสักตื่นก่อนนะครับเดี๋ยวมาปล่อยให้ทุกอย่างมันรันไปครับตอนนี้ร้านเรามี ระบบจ่ายเงินอัตโนมัติมีดูแลลูกค้าคอมเคิมอะไรเราก็ครบหมดแล้วเครื่อง VR ก็มีครับ เราไปนอนตื่นนะครับ เอา น็อกไปเองเลย ว่าไปแล้ว หลังจากที่ร้านเราไปได้ดีทุกอย่างมันเหมือนจะมีความสุขเราก็พอที่จะมีเงินแล้วนะชีวิตความมั่นคงเราก็ดีขึ้น อย่างนั้นผมจะลองขอเธอ make chill หน่อยก็แล้วกันนะครับ <laughs> นี่ pregnant แล้ว คุณกำลังตั้งท้องแล้วเหรอ ตั้งท้องแล้ว โอเค เธอตั้งท้องแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าวันลูกเราจะออกวันไหนนะ โอเคอาหารก็พร้อมหมดแล้วนะ จากครั้งที่แล้ว น้ำตาเรานี่ไหลเป็นสายเลือด เรามาแก้ตัวกันใน part นี้ฮะ หิวข้าวหิวข้าวไปหาอาหารกิน กันก่อนนะครับ ไป โอ้มี quest ใหม่สวัสดีครับลุงวันนี้มีอะไรให้ทำบ้างครับเอ้ยอ๋อ quest นี้เรายังไม่ได้ไปทำเลยนะต้องไปทำตรงไหนเอ่ย นี่ครับผู้ชายคนนี้ฮะใส่ชุด tuxedo ผมเอามอบ USB ให้เขาไปแล้วครับ โอเคมอบ USB แล้วก็นี่ครับมาคุยกับลุง อุ้ยลุงมอบ500เหรียญให้กับเราโอ้โห โอเคได้500เหรียญ ให้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยอย่างนี้ โอ้โหโอเค ร้านเราไปได้ดีลูกค้าเยอะมากดูดีลูกค้าแต่ละคนดูมีความสุข โอ้โหเล่นเครื่องเล่นกันแบบเพลินทีเดียวเชียวเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับ My Cafe เราอัพอะไรได้อีก เฮ้ยโต๊ะเราอัปเกรดได้ เฮ้ยโต๊ะเรา โอ้นี่ครับโอ้โหเปลี่ยนโต๊ะหน่อยโต๊ะเก่าเหลือเกินลูกค้าจะได้นี่เอี่ยมเลยจ้า อุ้ยเฟี้ยวอ่ะ <laughs> แหมทนโต๊ะเก่าๆนั่งมานานแล้วเก้าอี้ เราก็ต้องเปลี่ยนปะ เก้าอี้ โอ้โหเฟี้ยวเก้าอี้ โอ้โหดูดี เดี๋ยวได้นั่งเก้าอี้ดีๆกับเขาบ้างแล้ว เมาส์คีย์บอร์ดเปลี่ยนไหม เมาส์คีย์บอร์ดเคสเปลี่ยนให้หมดเลย อันนี้ดีกว่าสวย อันนี้ดีกว่า เมาส์คีย์บอร์ดโต๊ะเปลี่ยนหมดแล้วครับโอ้โหนี่ครับ โต๊ะเจ้าของร้าน ให้มันเหมาะสมกับการเป็นเจ้าของร้านหน่อยนะ <laughs> โอ้ยเอามีอะไรให้เราซื้อกันอีกครับ อันนี้กำแพง item นี่ซื้อหมดแล้ว โอ้โหร้านเรานี่ไปได้ดีพัฒนากว่าเดิมเยอะเลย ไม่รู้ว่าถ้าเกิดตื่นครั้งหน้าตื่นขึ้นมาแล้วร้านเจ๊งอีกนี่คือแม่งว่าเกมนี้บั๊กแล้ว <laughs> โอเคแล้วก็โอ้โห เดินแบบ ชิ่งออกแบบไม่จ่ายตังค์ตัวปลิวเลยฮะระวัง มึงชิ่งเหรอมึงชิ่งเหรอ ครับขอบคุณครับลูกค้านี่ต้องเป็นลูกค้าที่ดีๆแบบนี้ครับ อย่าชิ่งให้บริการผมเห็นไม่งั้นน็อกปรับราคาหน่อยหูราคาเราต้องอัปเกรดแล้วล่ะโอเค เดี๋ยวด้านบนผมต้องซื้อเครื่อง gameplay ซื้อ gameplay ให้ลูกค้าดีกว่า นี่เอาคอนโซลเครื่องคอนโซลครับ Z-Box ซื้อ Z-Box มาให้ลูกค้าเล่นดีกว่ามั้ง เดี๋ยวขอซื้อหน้าจอก่อนแล้วกันนะครับ ทีวีสัก1 2 3 4 5 6เอาสัก6เครื่องแล้วกัน นี่โต๊ะวางเครื่องคอนโซลครับนี่เอาอย่างดีเลย1 2 3 4 5 6อันไปเลยเฮ้ยมันต้องมีจอยด้วยนี่นะใช่ไหมจอย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12อันนี่เพราะว่าจอยมันต้องมีอยู่2จอยไง เอาไปเก้าอี้สีนี้บ้าง โอ้โห30 ชิ้น โหรับเงินไม่ไหวแล้วตอนนี้ โอ้โห ลูกค้าเข้าแบบรัวๆครับโหซื้อของทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ย30,000 กว่าบาท ก็ได้อยู่นะ30,000 กว่าบาทตังเราพออยู่แล้วเฮ้ย รีบจ่ายตังค์ด่วนเลย <laughs> เดี๋ยวอันตรายมากถ้าเกิดไม่จ่ายบิลในพวกนี้บริการเราหายไปคนนึงนี่ร้านนี่สั่นคลอนแล้วนะฮะว่าโจรขโมยมันคอยที่จะขโมยของเราอยู่ไง ต้องเตรียมพร้อมนะพวกนี้ไม่ได้เลยขโมยของพี่เขาไม่ได้หรอกครับ สั่งของแล้ว เดี๋ยวขอปิดร้านวันสำหรับวันนี้ก่อนนะครับเพื่อที่จะรอเครื่อง Z-Box เครื่อง Z-Box เดี๋ยวมันจะมาส่งเรา โอเคเดี๋ยวขอไปนอนก่อนสำหรับวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันครับสำหรับ part นี้ก็ซื้อเครื่องซื้ออะไรมาเตรียมพร้อมเรียบร้อยร้านเราก็กลับมาอยู่ในสภาพเดิมหมดแล้ว ไม่เชื่อว่าร้านเราเนี่ยจะกลับมาเป็นร้านอันดับหนึ่งเหมือนเดิมได้นะครับก็สำหรับ part นี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนครับเจอกัน part หน้าครับทุกคนบ๊ายบาย